วิชาโปรแกรมกราฟิกสำหรับการออกแบบเว็บไซต์ หน่วยที่สอง การใช้สี สาระการเรียนรู้ของหน่วยที่สองนี้ก็จะประกอบด้วย หนึ่ง ความหมายของสี สอง ระบบสี อาร์ จี บี สาม จิตวิทยาแห่งสี สี่ การเลือกใช้สีสำหรับการออกแบบเว็บไซต์ ห้า ประโยชน์ของสี หก หลักการใช้สีในการออกแบบเว็บไซต์ เจ็ด เว็บไซต์ที่ให้บริการออกแบบสี สีเป็นส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งในการออกแบบเว็บไซต์ โดยการใช้กราฟิก เพราะสีเป็นสื่อที่สามารถถ่ายทอดความรู้สึกกับภาพหรือเว็บไซต์นั้นได้ว่ามีความต้องการที่จะสื่อในเรื่องใด สามารถใช้สีในการสร้างความประทับใจในผลงานหรือเว็บไซต์ได้เป็นอย่างดี ผู้ที่ออกแบบเว็บไซต์จึงต้องควรมีการศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับสีอย่างน้อยเรื่องจิตวิทยา วงล้อสีและการผสมสีเป็นต้น มาดูความหมายของสี สี color ก็หมายถึงลักษณะกระทบต่อสายตาให้เป็นสี มีผลถึงจิตวิทยา คือมีอำนาจให้เกิดความเข้มของแสงที่อารมณ์และความรู้สึกได้ การที่ได้เห็นสีจากสายตา สายตาก็จะส่งความรู้สึกไปยังสมอง ทำให้เกิดความรู้สึกต่างๆตามอิทธิพลของสี เช่น สดชื่น ร้อน ตื่นเต้น เศร้า สีมีความหมายอย่างมากเพราะศิลปินต้องการใช้สีเป็นสื่อสร้างความประทับใจในผลงานของศิลปะ และสะท้อนความประทับใจนั้นให้บังเกิดแก่ผู้ดู มนุษย์เกี่ยวข้องกับสีต่างๆอยู่ตลอดเวลาเพราะทุกสิ่งที่อยู่รอบตัวนั้นล้วนแต่มีสีสันแตกต่างกันมากมาย ระบบสี อาร์ จี บี ปกติระบบสี อาร์ จี บี ก็ใช้สำหรับคอมพิวเตอร์ แต่ถ้าเป็น ซี เอ็ม วาย เค ก็จะเป็นเรื่องของสีระบบสีสีในสำหรับเครื่องพิมพ์ สื่อสิ่งพิมพ์นะครับ มาดูระบบสี อาร์ จี บี ก็คือเป็นระบบสีของแสง ซึ่งเกิดจากการหักเหของแสงผ่านแท่งแก้วปริซึม จะเกิดแถบสีที่เรียกว่าสีรุ้งสเปกตรัม ซึ่งแยกสีตามสายตามองเห็นได้เจ็ดสีคือแดงแสดเหลืองเขียวน้ำเงินครามม่วง ซึ่งเป็นพลังงานอยู่ในรูปของรังสีที่มีช่วงคลื่นที่สายตาสามารถมองเห็นได้ แสงสีม่วงมีความถี่คลื่นสูงที่สุด คลื่นแสงที่มีความถี่สูงกว่าแสงสีม่วงเรียกว่าอุลตราไวโอเลต และคลื่นแสงสีแดงมีความถี่คลื่นต่ำที่สุด คลื่นแสงที่ต่ำกว่าแสงสีแดงเรียกว่าอินฟราเรด คลื่นแสงที่มีความถี่สูงมากกว่าสีม่วงและต่ำกว่าสีแดงนั้นสายตาของมนุษย์ไม่สามารถรับได้ รหัสค่าสีที่ใช้กับเว็บไซต์หรือคอมพิวเตอร์จะถูกแบ่งออกเป็นชุดๆ โดยมีสามชุด ซึ่งทั้งสามชุดถูกแบ่งออกตามระบบของแม่สี อาร์ จี บี นั่นก็คือตัว อาร์ อาร์ นี่ก็คือสีแดง R สีแดง G ก็คือ green สีเขียว B ก็คือ blue ก็คือสีน้ำเงิน รหัสสองตัวแรกจะหมายถึงสีแดง รหัสตัวที่สอง ตัวกลางสองชุดกลางนี้ก็จะเป็นสีเขียว ชุดสุดท้าย ที่มีสองตัวนี้เป็นชุดสุดท้ายจะเป็นสีน้ำเงินก็เอามาผสมกัน และตามหลักการการเขียนโค้ดรหัสสีนั้นที่หน้ารหัสค่าสีต้องขึ้นต้นด้วยเครื่องหมาย sharp เช่นนะ sharp ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง ห้า ห้า เป็นต้นนะโดยนี่คือตัวอย่างสี ถ้าศูนย์หมดก็จะเป็นสีดำ ถ้า F หมดก็คือจะเป็นสีขาวก็คือเป็นเลขฐานสองนะนะครับ ก็สูงสุด ศูนย์ถึงเก้า แล้วก็จะเป็น A ถึง F นะ อันนี้ก็เป็นสีแดง อันนี้ก็จะเป็นสีเขียว รหัสนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงิน การเลือกใช้สีสำหรับการออกแบบเว็บไซต์ <coughs> ก็จะมีอยู่สามแบบด้วยกันนะ ก็คือ หนึ่ง สีโทนร้อนนะ warm color เป็นสีแห่งความอบอุ่น ปลอบโยนและกระตุ้นความรู้สึกได้ดี ซึ่งจะทำให้ผู้เข้าชมเนี่ยรู้สึกมีชีวิตชีวา และมีแรงผลักดันมากขึ้น อีกทั้งยังจะช่วยดึงดูดให้ผู้ชมรู้สึกอยากติดตามเนื้อหามากขึ้น อันนี้คือกลุ่มสีของ กลุ่มสีโทนร้อน สอง สีโทนเย็น Cool Color เป็นสีแห่งความสุภาพและความอ่อนโยน ทำให้ผู้ชมรู้สึกผ่อนคลายและเพลิดเพลินมากขึ้น และยังสามารถใช้โน้มน้าวจากในระยะไกลได้อีกด้วย อันนี้คือกลุ่มสีโทนเย็น อันที่สาม สีโทนกลาง Neutral Color สีเหล่านี้มักจะถูกนำไปผสมกับสีอื่นๆเพื่อให้เกิดสีที่เป็นกลางมากขึ้น และให้ความรู้สึกที่เป็นธรรมชาติ นะนี่ก็คือสีกลุ่ม ของสีโทนกลาง ประโยชน์ของสีหนึ่งช่วยในการเชื่อมโยงข้อมูลที่มีความสัมพันธ์แบบไม่เด่นชัดเข้าด้วยกัน เพื่อไม่ให้ผู้อ่านมองความข้ามข้อมูลบางส่วนไป เพราะการใช้สีในลักษณะนี้จะทำให้ผู้อ่านรู้สึกว่าเนื้อหาบริเวณสีที่มีสีเดียวกันนั้นจะจะมีความสำคัญเท่าๆกัน สอง ช่วยในการแบ่งเนื้อหาบริเวณแตกต่างออกจากกันเพื่อให้เข้าใจกันมากขึ้นว่าเนื้อหาส่วนไหนอยู่ในส่วนไหนใช้เพื่อเชื่อมโยงเนื้อหาที่มีสีเหมือนกันเข้าด้วยกันเป็นการแบ่งแยกเนื้อหาที่มีสีต่างกันออกจากกันอย่างชัดเจน สาม ช่วยดึงดูดความสนใจของผู้ชมได้ดีทำให้ผู้ชมรู้สึกสนใจ และอยากติดตามเนื้อหาบนเว็บไซต์มากขึ้นและทำให้มีความต้องการกลับมาใช้งานเว็บไซต์อีกหลายๆครั้ง แต่ในขณะเดียวกันหากใช้สีที่ไม่เหมาะสมก็จะทำให้ผู้ชมขาดความสนใจและอยากไปชมเว็บอื่นมากกว่า สี่ ช่วยกระตุ้นความรู้สึกการตอบสนองจากผู้ชม เพราะคนแต่ละคนจะมีความรู้สึกสัมพันธ์ กับสีบางสีมากเป็นพิเศษ หากสีที่ใช้มีความสัมพันธ์สื่อได้ดี ก็จะให้เกิดความสนใจเว็บไซต์มากขึ้น ห้า ช่วยในการจัดระเบียบให้กับข้อความต่างๆทำให้ข้อความเนื้อหาดูเป็นสัดส่วนมากขึ้น มาดูหลักการใช้สีในการออกแบบเว็บไซต์ การออกแบบเว็บไซต์เป็นการใช้จินตนาการ ความคิดสร้างสรรค์ ประสบการณ์ของกราฟิกในแต่ละคน แต่คำว่าสีไม่เพียงแค่ออกแบบเว็บไซต์แต่รวมทุกอย่างที่มีสีเข้ามาเกี่ยวข้องเช่นโปสเตอร์หนัง รูปวาดภาพถ่าย การตกแต่งการจัดบ้านและที่สำคัญอาจจะไม่มีหลักการออกแบบที่ตายตัว เพราะก็ขึ้นอยู่กับความชอบ ความพึงพอใจในแต่ละคนด้วย แต่สำหรับพูดถึงหลักการเลือกสีก็มีบางข้อจำกัดในการเลือกใช้สี ถ้าวันนี้เรามีหลักการเลือกใช้สี ก็สามารถออกแบบเว็บไซต์ในแบบที่ตัวเองชอบได้ แล้วแต่หลัก แต่หลักที่ต้องคำนึงก็คือสีหลักของสิ่งที่ต้องการออกแบบควรเลือกใช้ไม่เกินสี่สีเท่านั้น ก่อนที่จะไปรู้จักกับการจับคู่สีนะ จะต้องเข้าใจกับวงล้อสีก่อน โดยจะเริ่มจากแม่สีสามสีคือสีแดง นะ red ตรงนี้นะครับ สีเหลือง yellow แล้วก็สีน้ำเงิน blue อันนี้ วงล้อสีอันนี้เป็นวงล้อสีของแม่สีปกตินะ ไม่ใช่ อาร์ จี บี นะครับ มาดูแบบสีเดียวกัน นะ แบบสีเดียวกัน monochromatic อันนี้ก็คือ คือใช้สีเดียว นะ แต่สามารถเพิ่มสีขาวหรือเพื่อเพิ่มน้ำหนักลด น้ำหนักของสีทำให้มีหลายเฉดได้ ซึ่งสามารถนำมาไล่สีเพื่อทำให้ให้ดูรูปมีมิติ นะตื้นลึกได้มากขึ้น เช่นท้องฟ้าน้ำทะเลหรือเพิ่มมิติของเว็บไซต์ได้ทำให้ดู smooth ไม่แข็งเกินไป อันนี้แบบเรียงกันสามสีนะกฎการใช้ก็คือสีหลัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่และสีรอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ และสีสุดท้ายให้มีพื้นที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของภาพ นะ สีอันนี้สีเรียงกันนะฮะ แบบสีคู่ตรงข้ามกันนะก็คือสีที่อยู่ตรงข้ามกับวงล้อสีสีที่จะตัดกันอย่างชัดเจนทำให้ภาพดูตื่นเต้น มีมิติดูสนุกน่าตื่นเต้นมากขึ้น แบบสีตรงข้ามแบบสามเหลี่ยมหน้าจั่ว นะโดยเริ่มจากสีหลักแล้วลากออกไปเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว แบบสีตรงข้ามแบบสามเหลี่ยมด้านเท่า นะเพิ่มความน่าสนใจโดดเด่นให้รูปภาพมากขึ้นเพราะมีการรวมระหว่างสีโทนร้อนและก็สีโทนเย็น แบบสุดท้ายแบบสี่เหลี่ยมจัตุรัสเป็นการรวมสีสีออกมาให้อยู่ในรูปเดียวกัน เพิ่มความฉูดฉาดให้รูปดูมีสีสันมากขึ้นเพิ่มความซับซ้อนและมีรายละเอียด มาดูเว็บไซต์ที่ให้บริการออกแบบสีอ่ะอันนี้คือ mycolor dot space นะเมื่อเข้าไปเว็บไซต์แล้วให้เราคลิกนะให้เราป้อน ป้อนข้อมูลสีรหัสไว้คลิกสีนะพอเราคลิกตัวเนี้ย นะครับก็จะขึ้นกรอบมาสีให้ให้เราคลิกพอคลิกแล้วก็จะขึ้นรหัส อาร์ จี บี หก ตัวรหัส หก ตัวมาให้เห็นไหมอ่าพอเราบอกเราเราต้องการสีโทนนี้เราก็คลิกไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็คลิกที่คำว่าอ่าเลือกสีได้เห็นไหมเลือกสีจนกว่าจะพอใจ พอเลือกสีจนพอใจเสร็จแล้ว เราก็คลิกที่ generate ก็จะขึ้นมาให้เลย กลุ่มเฉดสีต่างๆเห็นไหมอ่ากลุ่มเลือกให้แล้วแล้วแล้วแต่เราจะเอาแบบไหน แล้วเราก็เอาจุดเนี้ยไปทำเว็บไซต์ของเรา อีกเว็บไซต์หนึ่ง color dot adobe dot com นะอันนี้เข้าไปก็จะมีให้เลือกเหมือนกันนะจะมีคำว่าเนี่ยมีมีกลุ่มสีต่างๆ เช่นเราคลิกว่า try นะก็ขึ้นมาให้เลยนะครับ หรือเราคลิกที่ Explorer ก็จะมีกลุ่มเฉดสีมาให้นะให้เราเราก็ copy ตัวนี้ไปนะไปใช้นะไล่เฉดสีในเว็บไซต์ของเรา อีกอันหนึ่งอีกเว็บไซต์หนึ่งก็คือ cooler นะ co นะก็คลิกที่ Explorer ก็ขึ้นมาให้เฉดสีเหมือนกันนะไล่เฉดสีให้ พอเราคลิกปุ๊บก็จะขึ้นรหัสสีมาให้เลยเห็นไหมเราคลิกตัวไหนก็จะขึ้นรหัสสีมาให้ เวลาเวลาเราบันทึกนะเราก็คลิกที่จุด สาม จุดตัวเนี้ยแล้วเราก็เซฟนะ save palette ก็ได้หรือ copy ยู อาร์ แอล นะ save palette ไปเอาไปใช้ ก็จบหน่วยที่สองนี้เกี่ยวกับเรื่องสีนะก็สีเป็นถือว่าส่วนสำคัญอย่างหนึ่งนะที่จะทำให้เรามีเว็บไซต์สวยงามยิ่งขึ้น ก็ต่อไปก็จะเป็นหน่วยที่ สาม นะครับ สวัสดีครับ